คมที่สุดนั้นไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือคำพูด หนักที่สุดนั้นไม่ใช่ขุนเขา แต่มันคือคำมั่นสัญญา ลึกที่สุดนั้นไม่ใช่ใต้ท้องมหาสมุทร แต่มันคือจิตใจของมนุษย์ ไกลที่สุดนั้นไม่ใช่สุดขอบจักรวาล แต่มันคืออดีตกาลที่ผ่านมา ใกล้ที่สุดนั้นไม่ใช่ญาติมิตร แต่มันคือความตาย ฝากไว้ให้คิดครับ